กินพลาสติกกันอยู่ทุกวัน รู้ตัวหรือเปล่าคะ อาหารอะไรที่มีพลาสติกเนียนๆปนอยู่ มาดูกันค่ะ พลาสติกที่เราทิ้งไป ไม่ว่าจะในน้ำหรือบนดิน มันปนเปื้อนไปกับสิ่งรอบตัวเราแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่อาหารทะเลนะคะ แต่หมูไก่เนื้อหรือรวมถึงเนื้อเทียมจากพืชก็ไม่รอดค่ะ พืชผักผลไม้นะคะ เขาดูดซับไมโครพลาสติกจากราก แล้วลำเลียงผ่านลำต้น ไปยังผลใบแล้วก็เมล็ด เกลือฮิมาลายันสีชมพู มีไมโครพลาสติกมากที่สุดเลยนะคะ รองมาก็เกลือดำแล้วก็เกลือทะเล ข้าวและชาซองก็ปนเปื้อนพลาสติกนะคะ และที่แน่นอนที่สุดก็คือน้ำดื่มบรรจุขวด พลาสติกนะคะ มันจะสะสมแล้วก็กระจายอยู่ในร่างกายของเราสำหรับคุณแม่นะคะ มันสามารถส่งผ่านรกไปยังเด็กในครรภ์ได้ด้วยค่ะ พลาสติก are everywhere แล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงให้ลดความเสี่ยงเหล่านี้ลงได้บ้างค่ะ ไม่ใช้เขียงพลาสติก เพราะการหั่นซ้ำๆจะทำให้อนุภาคของพลาสติกปนเปื้อนมากับอาหาร อันนี้คือสุดนะคะ ไม่นำทัพเปอร์แวร์พลาสติกมาเข้าไมโครเวฟหรือเข้าเครื่องล้างจานซึ่งมีอุณหภูมิสูง แม้ว่าเขาจะเขียนว่า microwavable หรือ dishwasher safe ก็ตาม จะให้ดีนะคะ เปลี่ยนมาใช้ทัพเปอร์แวร์ที่ทำจากแก้วหรือสเตนเลสดีกว่านะคะ
เอ๊ะ แล้วเครื่องนึ่งขวดนมเด็กล่ะครับ
นั่นก็เป็นประเด็นที่น่าคิดมากๆเลยค่ะ และไม่นำภาชนะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวมาใช้ซ้ำนะคะ ถ้าอยู่ในบ้านก็กรองน้ำใส่ขวดแก้ว ออกไปข้างนอกก็พกแก้วสเตนเลสแทน และถ้าเป็นขวดนมเด็กอาจชงใส่ขวดแก้วก่อน รอจนเย็นค่อยถ่ายใส่ขวดพลาสติกค่ะ และการล้างมือก่อนรับประทานอาหาร ก็จะช่วยลดการรับไมโครพลาสติก จากในฝุ่นละอองหรือในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราลงได้ค่ะ ฟังดูแล้วอยู่ยากก็เอาเท่าที่อยู่ได้แล้วกันนะคะ